บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านครับ เป็นใดครับพี่น้องนะครับ บ้านใหม่ของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ บ้านใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ลงเสาเอกเสาโทครับทุกท่านครับ ล่าสุดนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่านะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ มาเปิดงานนะครับ มื้อแลงครับ ทุกท่านมีคอนเสิร์ตเด้อทุกท่านครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคเต็มวงครับพี่น้องนะครับ ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปครับพี่น้องนะครับ ม่วนกุ๊บทุกท่านครับ แล้วก็มีการเมื่อกลางวันนี้ครับพี่น้อง โปรยทานครับ แจกเงินครับพี่น้องนะครับ เว้าง่ายๆครับผม อั่งเปานะครับ ซองแดงๆครับพี่น้อง ผู้ใดได้แน่ก็ฝากคอมเมนต์เบิ่งให้เด้อพี่น้องนะครับ คอมเมนต์ให้หนุ่มอ๋องฟังแน่ว่าผู้ใดได้แน่ครับ ทุกท่านครับ อั่งเปาซองสีแดงๆของบอสบิ๊กครับทุกท่านครับ สุดยอดอีหลีครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับพี่น้อง เพจดังนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับทุกท่านครับ อาณาจักรใหม่ของบอสบิ๊กนะครับ ไม่ต้องมีคนมาเคลมแล้ว สร้างคนเดียว 100% นะครับพี่น้องนะครับ หมายถึงหยังติพี่น้องนะครับ หมายถึงว่าบ่มีผู้ใดมาทวงแล้วพี่น้อง บ่มีผู้ใดคาใจข้องใจแล้วว่าบ้านนี้เป็นบ้านผู้ใดนะครับ บอสบิ๊กสร้างเอง 100% นะครับ เพจดังเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ เพจดราม่าจังนะครับพี่น้อง พอโพสต์แบบซี่นะครับ หลายคนหลายท่านก็นึกขึ้นว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องบ้านที่ยโสธรครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ยังคาราคาซังอยู่ บางคนบางท่านก็ยังบ่เข้าใจว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านบอสบิ๊กจริงหรือไม่นะครับ FC นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังทวงอยู่ครับพี่น้องนะครับ บางคนบางท่านนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ รอบนี้ครับ ของจริงครับ บอสบิ๊กสร้างเอง 100% ครับทุกท่านครับ ออกแบบเองพร้อมครับ หลังจากที่เพจดังนะครับ เพิ่นลงไปก็มี FC เข้ามาคอมเมนต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า สุดยอดเลยค่ะ อายุน้อยพันล้าน พูดแบบนี้ไม่เกินจริงนะครับพี่น้องนะครับ แม่นครับ บอสบิ๊กนี่ อนาคตนี่เบิ่งได้เลยครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าลาวเนี่ยขยายธุรกิจเยอะมากนะครับ บ่แน่ว่าอาจสิเป็นพันล้าน คือ FC เพิ่นเว้าไว้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า จริงค่ะนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า จริงจ้า สุดยอดเลยนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้บอสบิ๊กเพิ่นโพสต์ไว้ ก็มี FC ของค่ายโตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ แล้วก็มื้อเช้านี้นะครับ ก็มี FC นะครับ แล้วก็แฟนคลับต่างๆ ครับพี่น้อง แล้วก็ประชาชนนะครับที่อยู่บ้านใกล้แถวนั้นนะครับพี่น้อง ก็เข้ามาร่วมงานกับบอสบิ๊กเยอะมากนะครับ ทุกท่าน อย่างภาพข่าวที่เห็นไปนะครับ นั่นแหละครับ ยินดีกับบอสบิ๊กครับทุกท่านครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ทุกท่านครับ ติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ